เรามาดูนะครับตอนนี้ วัน เดือน12แล้วเดือนธันวาแล้วเพื่อรู้ว่าโปรโมชั่นเราทำงานหนักมากเพราะว่าทำงานหนักมากคืออะไรโปรใกล้หมดแล้วนะหมดปีหมดโปรนะครับผมย้ำนะหมดปีหมดโปรนะครับวันนี้ไม่เยอะครับ3เกือบ40ชิ้นเองนะอันนี้มาดูรีวิวกันคร่าวๆเนาะตัวนี้ก็400ลิตรนะครับตัวนี้ก็เป็น6ปี6เมตร13หัวฉีด 24,500 นะครับสลับไอ้400 ลิตร6เมตร13หัวฉีดนะครับ แล้วก็มาต่อมาก็เป็น300ลิตรนะครับตัวนี้ก็ราคาเท่ากัน 24,500 ตัว300ลิตรเนี่ยโครงสร้างเนี่ย จะไม่เกิน1เมตรนะครับประมาณนี้นะครับตัวนี้โครงสร้างความกว้างแต่ปีกตัวนี้ลูกค้าเลือก6เมตรนะครับ ที่สำคัญดูนะดูชุดนี้ก่อน หาได้ไหมในประเทศไทยเนี่ย และที่สำคัญนะปั๊มไดแฟม4สูบ เราย้ำนะเราขายอะไรเฉพาะลูกค้าที่ซื้อเครื่องไป ซื้อที่อื่นหาอะไรที่อื่นได้เลยไม่ต้องหากับเรา เราพูดตรงเลยครับแล้วก็มีอุปกรณ์มีสลักให้มียอยให้นะครับ มีเครื่องวานเอาเครื่องวานก็ออกนะนี่วันนี้ เครื่องวานก็ออกนะ โอ้วันนี้มีตั้งแต่ไปภาคกลางภาคเหนือภาคใต้มีเปล่าเนี่ย400 ลิตร6เมตร13หัวฉีดเนี่ยปกติ 28,900 ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่แค่ 24,500 บาทลด
ลดลงมา 5,000
ประมาณ 5,000 เลยครับ
300 ลิตรกับ400 ลิตรให้ราคาเดียวกัน
ก็ตอนว่าราคาในการเพิ่มจริงอุปกรณ์อ่ะต้นทุนอ่ะเกือบเท่ากันเลย3 ลิตรถูกกว่าแค่ประมาณ50 บาทเองค่าถังนะครับราคา2ตัวนี้เท่ากันเลยคือ300 ลิตร กับ400 ลิตรถ้าเลือกปีกเดียวกันราคาเท่ากันเลย 24,500 บาทปีก6เมตร13หัวฉีด ให้อุปกรณ์ครบนะย้ำนะเราให้อุปกรณ์ครบไปถึงใช้งานได้เลยนะครับ วานพียู600 ลิตรหรือถังพลาสติกเนี่ยอย่าลืมนะ หมดปีคือหมดโปรนะ
มันจะไปแพงขึ้น
จากราคาปกติ 19,900 โปรโมชั่นช่วงเนี้ย 17,900 นะครับ
นานไหมกว่าจะหมดโปร
อย่าลืมนะหมดปีหมดโปร นะครับ 17,900 โปรโมชั่นนะครับ
ให้ยอยด้วยใช่ไหม
ให้ยอยด้วยตัวนี้ก็คือให้ยอยเนี่ย1 2 3 4เนี่ยครบหมดเลยตัวนี้200 ลิตร
เฮียสลักตัวนี้เราให้ครบบนล่างใช่ไหมที่อื่นเขาให้แค่ข้างล่าง
โอ้โห แค่ข้างล่างขายยังไงอ่ะคือ
ก็เขาให้แบบนั้นจริงๆ
ถามว่า รถแทรกเตอร์มีแขนกลางและแขนข้างอย่างละข้างสลักถ้าบอกว่าให้ครบต้องให้ครบ3อัน นะครับไปทวงถามได้เลยเพราะใช้อันเดียวอ่ะใช้งานไม่ได้หรอก
เพราะที่อื่นเขาให้แต่ข้างล่าง2 อัน
เอาอันนี้เราไม่รู้แต่ช้างทองให้3อัน
ให้3 อัน
ใช่พร้อมเป็นห่วงด้วยตัวนี้ถามว่าเครื่องหวานเครื่องพ่นยาเราติดต้นไถได้ตั้งแต่20ถึง100แรงเลยนะครับเราย้ำนะ20ถึง100แรงนะครับท่านก็ปรับแขนเข้าแขนออกเอาเองนะครับพ่นยา200ลิตร ตัวนี้เขาเรียกตามจริงผมเรียก3ระบบแล้วกันคือระบบทราย ระบบปีก1 เมตร ระบบปีกนี่ครับปีก5 เมตร9หัวฉีด ตัวเนี้ยราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 26,900 จากปกติ 29,900 อย่าลืมนะหมดปีหมดโปรนะรับรองไปเช็คที่อื่นเลย ไม่ต่ำกว่า 29,000
แล้วตอนนี้เราให้สายพานรุ่นใหม่เป็น2เส้นใช่ไหมเฮีย
ตัวก็มาดูครับตัวนี้ปั๊มก่อนดูปั๊มก่อนก็ได้ปั๊ม1 นิ้วของช้างทองนะครับ ออกแบบร่วมกับโรงงานเลยเพื่อความแข็งแรงแล้วก็สายพานนี่ครับ2 เส้นอย่างนี้เลย นะครับลงไปข้างล่างไป
ที่อื่นเป็นเส้นเดียวเนาะที่ไม่ใช่ที่อื่นหรอกเราอ่ะแต่ก่อนเป็นเส้น
ก็ แต่ก่อนเราเป็นเส้นเดียวตอนนี้ต้องใช้2 เส้นเพื่อความแข็งแรงและคงทนนะครับ ดูครับดูระ
200 ลิตรกับ 300 ลิตร
บบเขาทำงานโอ้โหมาตรฐานกันถึงไหน
เนี่ย200 ลิตร300 ลิตรให้ราคาเดียวกันใช่ไหม
200 ลิตรกับ300 ลิตรให้ราคาเดียวกันกันหลงกันลูกทีมขายหลงเพราะการยิงต้นทุนต่างกันแค่ ประมาณ80 บาทนี่แหละ อย่าตั้งต่างกันเลย1,000 2,000อ่ะไม่มีประโยชน์ บอกเลย
ก็จะมีปีกสั้น1 เมตรตัวนี้นะคะลูกค้าปีกยาว5 เมตร9หัวฉีดนะ
แล้วก็ระบบทราย
แล้วก็จะมีระบบสายตัวนี้เราเทสแล้วนะดูระบบสายของเรานะไม่ใช่แบบที่ปัดน้ำฝนมาทำนะไม่ใช่
เอางี้ดีกว่าแต่ก่อนน่ะไม่มีสายปีกเดียวปีกยาวเดียวเราตั้งเกือบ 25,000
ตอนนี้เท่าไหร่เฮียถ้าไม่เอาสาย
ถ้าระบบเดียวคือปีกกลาง5 เมตร9หัวฉีด 19,900 โอ้โห และนี่ขวัญใจยอดนิยมของช่วงหน้าฝนตัดหญ้า ปีนี้ออกไปไม่ต่ำกว่า700 เครื่องแล้วนะครับเมตร40
อ้าว
24,900 เมตร20 21,900 แล้วก็ให้ยอยตามขนาดความกว้างรถเลย นะครับ
หัวมันไม่
เริ่มไรเดี๋ยวพาดูก็ได้
พาไปดูหัวทางนั้นอ่ะ
ง่ายๆดูก็ได้มาดูกันก่อนก็ได้มานะ นั่นหน่อยอวดป้ายหน่อย จะทำมาแพง นี่ครับ
เวลาติดอันนี้มันคือเราไม่ได้ใส่หัวนะเพราะว่าเราจะต้องขึ้นรถไว้
เนี่ย มันต้องขึ้นไปครับไม่งั้นจะเกะกะจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ ใส่น็อตแล้วจะเป็นอย่างนี้สวยงามนี่ตัวนี้ติดสติ๊กเกอร์แล้วจะสวยกว่า เห็นไหมครับสังเกตนะน็อตเราชุบเกือบทุกตัวนะครับ ตัวที่ต้องโชว์ต้องชุบหมดนะครับ หัวเกียร์ให้ตั้งแต่ 20-50 แรงใช้ได้กันได้หมดเลยนะครับ เอาง่ายๆหัวเกียร์เราน้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักเกือบ20 โล
ราคาไปเลย1 เมตร
1 เมตรตัวย่อมๆ 19,900 บาท
เนี่ยมันไม่ใช่ได้ล้นๆแบบนี้นะคือมันจะต้องได้อันนี้ด้วยลูกค้าจะงงไหม
ใช่ แล้วก็ให้ยอยสลิปคลัตช์ให้สลักทุกอย่างนะครับ
เนี่ย
เมตร20อยู่ 21,900 เมตร40อยู่ 24,900 คือให้สลักด้วยให้ยอยสลิปคลัตช์ด้วย ยอยสลิปคลัตช์ มันสลับเอาไว้ตัดการทำงานตอนที่มันชนตอนะครับไปมาดูกันต่อนี่เห็นไหมตัวสายเนี่ยเห็นชัดเจนที่อยู่ฝั่งนี้เนี่ย เห็นไหมพ่นยา200 300 ลิตรตัวสายนะครับดูชัดเลย
แต่เรามีคลิปที่เจาะลึกเป็นเรื่องๆเป็นอย่างๆก็มีนะไปหาดู
ใช่ อย่างเงี้ย 26,900 หาที่ไหนในประเทศถ้าไม่ใช่ช้างทอง
ได้อะไรบ้างเฮียนับเลย
นี่นะครับ 26,900 จะเป็น200 ลิตรหรือ300 ลิตรก็ช่าง ให้ปีก1 เมตรปีก5 เมตร9หัวฉีด ให้ระบบใส่ หัวฉีดฮอร์โมนได้นะครับตัวนี้ 26,900 ย้ำนะ หมดโปรหมดปีหมดปีหมดโปรนะครับระวังนะครับ
29,900 เนาะราคาเต็ม
ใช่ มา
อันนี้คือออกหมดแล้วนะที่ติด test
ตัวนี้ออกหมดแล้วขอดูแล้วกันเดี๋ยวเราดูภาพบรรยากาศตอนที่ของทีหนึ่ง วันนี้ออกทั้งหมดเกือบ40 ชิ้นน่ะดูคร่าวๆดูผ่านๆนะครับ40 ชิ้น
อันนี้หัวมันนี่
นี่ย่อยเนี่ยเรามาดูกันยอยชิปคัทเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ไปดูนะแค่ยอยอย่างเดียวที่อื่นขาย 4-5 พันขั้นต่ำ
เฮียเขาแยกขายยอยอยู่เนาะ
แยกขายยอยครับ
2,000 กว่าบาท
ใช่ เรามาดูกันต่อไป วันนี้ออกเยอะออกเยอะมากออกหลากหลายด้วยเพราะลูกค้าเกี่ยวข้าวตัดอ้อยกันหมดแล้วหลายคนแล้ว มาดูกัน
เดี๋ยวเรา
อันนี้นี่ที่ดุมนะดุมที่เตรียมไว้เนี่ย ไม่ใช่เราทำได้เฉพาะดุมคูโบต้านะยี่ห้ออื่นแล้วก็ทำได้นะครับ ดูนะครับ
ติดชื่อ
แล้วก็อย่าง ล้อลมกับล้อตันดุมต้องแยกกันนะ เราย้ำดุมต้องแยกกันเพราะความว้าวความกว้างของหน้ายางไม่เหมือนกัน
เหรอ ใส่ด้วยกันไม่ได้เนาะ
ใช่เราบอกว่าใส่ดุมกันก็ร้อยได้ไหมร้อยได้แต่คุณจะน่าเกลียดเลยช่องว่าง เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก่อนเนี่ยล้อลม180เนี่ย สูงเลยพี่ดูแล้วกัน รูนะใส่กันเม็ดใส่ได้แต่ถามว่าหน้ายางไม่เหมือนกันนะ
อ่ะ อะไรนะ40แรง
ใช่
45แรงอันนี้ของลูกค้าคุณอนุมาตเชียงใหม่
ง่ายอยู่
อันนี้คุณ
ดู
นิสอนแค่
ความสูงต่างกันรีบรับเลย หลังเหมือนกันนะเนี่ย เห็นเลย
ใหญ่เนาะเอาเฮียไม่เพิ่มเงินหน่อยที่ใหญ่
เนี่ยหลังนี่หลัง ไม่เป็นไร ขายไปเถอะขายเอาสนุกเหมือนกัน
40แรงล้อยางตัน
เห็นไหมเขาดูความสูงอีก ระวังใกล้ก็ได้ วางหลงนะเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ
เห็นไหมไม่เหมือนกัน
อย่าบอกว่าเหมือนกันแล้วบอกใช้ ด้วยกันได้
มันใช้ไม่ได้
ไม่ใช่ท่านจะตลกเลยบอกแค่นั้นแหละ นี่ครับที่หัวโดม
หัวโดมตัดหญ้า
ใช่ก็ที่บอกอ่ะ700เครื่องแล้ว น่าจะจบที่ประมาณ800กว่าเครื่อง
ก็ตัวมันอยู่นู่นหัวมันอยู่นี่
ใช่ ใช่เพราะมันเกะกะไงวางด้วยกันทั้งหมดไม่ได้ แล้ววันนี้มาดู อันนี้หมาทะลุมัน8ใบ ถัง100ถังปุ๋ย110 โลนะครับ ใบผานโบลอนทั้ง8ใบเลย มอเตอร์ชุดใหม่ กล่อง control ชุดแบบใหม่ แรงบิดได้สูง อะไรนะรองรับปุ๋ยที่เขาเรียกอะไรมันชื้นที่หนึ่งได้ 39,900 จากปกติ 45,900 เราย้ำนะดูครับดูมิลลิ่งครับ เราบอกว่ามิลลิ่งก็ต้องมิลลิ่งทุกใบนะครับอย่าโกหกลูกค้านะครับ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วดูไป
ปกติมันมีแต่ตรงนี้ใช่ไหม
ส่วนใหญ่ร้อยละ90 บาทเขาให้แต่เฉพาะตรงนี้
อืม
ดูครับตรงนี้ให้ด้วย ดูนี่โลโก้ชัดๆเลย ชัดๆนะครับ